ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็ จะมาเปลี่ยนกรองแอร์ แบบ ละเอียดเลยนะครับ ในคลิปนี้ คลิปก่อนหน้านี้ผมลงไปไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมก็จะเปลี่ยน คันนี้ไปนะ All New นี้ไปนะต่อไปผมก็จะมา เปลี่ยนของ X Series นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เปิดคอนโซลออกมาเลยนะฮะ ก็ดึง ตัวนี้ออกมานะฮะ ดึงขึ้นนะฮะ ก็จะหลุด ก็จะมีสลัก ตรงนี้นะฮะ จากนั้นนะฮะมันก็ จะมีน็อต อยู่4ตัวนะฮะ1 2 3 4นะฮะ1 2 3 4มีน็อต4ตัวนะฮะ ก็จะทำการ หมุนออกนะฮะ โดยใช้ ไขควงหรือว่า สว่านไฟฟ้าก็ได้นะ พอเรา ทำการหมุนน็อตออกมาได้4ตัวแล้วนะฮะ จากนั้นเราก็ดึงนะฮะ ดึงตัวนี้ ก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดายนะฮะ พอหลุดออกมาแล้วก็จะเจอ กรองแอร์นะฮะ ก็ ปลดออกมานะฮะ ก็ถอดออกมาเลยฮะ นี่สภาพนะ ก็จะดำแบบนี้เลยฮะ ส่วนตัวนี้ผมก็ สั่งมาแล้วงบไม่ถึง60 บาทนะ อันละ40 กว่าบาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ สั่งมาจากจีนนะใช้ได้เหมือนกันนะ ของ Isuzu All New นะฮะ ครับของใหม่นะฮะ พอเราถอดของเก่าออกมาแล้วเราก็เอาของใหม่ สอดเข้าไปเลย ก็จะประมาณนี้ฮะ แล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมนะ ปิดฝา จากนั้นเราก็ ปิดคอนโซล เข้าไปนะฮะ แค่ดันเข้าไปนะ แล้วก็ จะได้แล้ว ดันเข้าไปนะ เข้าหาล็อก ดันเข้าไปนะ พอดันเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ทำการ หมุนน็อตยึดเลยนะครับ สี่ตัวเหมือนเดิมครับ พอ ถึงขั้นตอนยึดน็อตเสร็จแล้ว ขันน็อตเสร็จแล้วเราก็ ใส่ตัวนี้กลับเข้าไปนะฮะ แล้วก็ทะแยง ให้มัน เข้า พอเข้าอย่างนี้แล้วเราก็ดัน ให้ ก้ามปูข้างล่างมันเข้าล็อกนะ พอมันเข้าแล้วก็ ลองปิดดูนะ ถ้าปิดได้ก็โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนกรองแอร์ ง่ายๆครับ เปลี่ยนเองที่บ้าน มือใหม่ก็ทำได้นะครับ เสร็จแล้วครับ คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ